ดีนะครับผมเดี๋ยวเราช่องน้องสุพจน์ครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอัปเดตบ้านที่พ่อพายอยู่ตอนตกมันนะครับผม เอ่อเป็นยังไงบ้าง <laughs> เราพ่อพายเราเล่นหนักมากครับผม นี่อันนี้หลุม นี่เป็นหลุมพ่อพายขุดครับตอนตอนแรกนี่ลึกมากครับเราเอารถไถมาดัน ดันขี้ดันดินใส่นะครับผม ตอนแรกนี้ลึกมากเลยครับตรงนี้พ่อพายเอางาแทงนะครับ แต่แทงไปถึงเสานี้ อันนี้ก็เจ๊ทับทิมเพิ่งกลับมาจากแหงานนะครับผม เพิ่งกลับมาจากแหงานบวช นี่เจ๊ทับทิม นี่ก็เป็นหลุมนะครับหลุม เนี่ยเอาดินมาทับมาถมไว้แล้วครับ เดี๋ยวพามาดูเสาหลังเสานี้ครับ <laughs> อ่านี่ก็ดันขี้เข้าไป นี่แต่เสานี้โดนหนักกว่าเพื่อนเลยครับเสานี้ นี่ พอพายเอางาแทงนะครับผม ยุบดูดูรอย รอยงารอยรอยปลายงานะครับ นี่ตรงนี้ลึกเลย นี่ให้ดู <laughs> หายไปครึ่งซีกนะครับผมดูข้างบนยังดีอันนี้หายไปครึ่งซีกเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้พ่อพายก็อยู่ตกมันแล้วตอนนี้พ่อพายไปอยู่บนบนสวนนะครับบนโคก นี่เจฟทิมมาอยู่ก่อนน้องสุพจน์แต่น้องสุพจน์ว่าเจฟทิมเพิ่ง กลับมาจากแหงานนะครับผมน้องสุพจน์ยังไม่กลับมาจากศูนย์เลย อืม นี่ก็ตัดอ้อยข้างหลังให้กินนะครับ ต้นสูงใหญ่แล้วสมบูรณ์มากครับเพราะว่ามีปุ๋ยปุ๋ยขี้ช้างครับ นี่ก็สภาพบ้านนะครับหลังจากที่พ่อพาย หายตกมันนะครับผม <laughs> ปลายนี่ดึงจนแบบเกือบไม่อยู่นะครับ ดีแล้วที่ไม่หลุด <laughs> แต่เสานี้โดนหนักกว่าเพื่อนเลยนะครับเสานี้ <laughs> หยิบเข้าไปอย่างแรงเลยนะครับ เจฟทิมเจฟทิม นี่เป็นงานที่สองของเจฟทิมนะครับวันนี้ ช้างด่างครับช้างด่าง เดี๋ยวจะมีคลิปไปอัปเดตที่อยู่ของพ่อพายนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ก็มีคลิปสั้นๆมา ฝากนะครับมาให้ดูสภาพบ้านหลังจากพ่อพายตกมันนะครับผม แล้วก็สวัสดีนะครับ